สงสารแฟนบอลนะผมสงสารแฟนบอลจริงๆ ที่เขาเชียร์ด้วยความจริงใจยิ่งพวกที่บินไปอ่ะน่าสงสารนะ น่าสงสารจริง ดูสิเดี๋ยวผมลองโทรหาแฟนบอลที่ จอร์เจีย สวัสดีครับเอ่อตอนนี้อยู่ในรายการคิดไซโค้งสดๆนะครับคืองี้ผมอยากจะถามในมุมของของแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยที่เดินทางไปที่จอร์เจีย
ไม่อันนี้อันนี้
รู้สึกไงครับ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ผมอยากให้ระบายเลยครับในฐานะคนที่แบบเสียเงินไปดูทีมชาติไทยถึงที่นู่นนะครับ
ชีวิตหนึ่งอ่ะแม่งเราจะได้มาดูฟุตบอลไทยเตะที่ทวีปต่างทวีปอ่ะคือมึงนึกถึงปีปีสองพันสิบอ่ะที่ที่เราแม่งไปเตะแอฟริกาใต้อ่ะจำได้ป่ะ
เออ
เสร็จแล้วไอ้เหี้ยสมาคมสมัยนั้นอ่ะแม่งก็เตรียมตัวแบบอยู่ไม่กี่วันอ่ะเอาน้องบอลไปอยู่สิบหกคนอ่ะใครถ้าใครจำยุคนั้นได้อ่ะ
ตอนนั้นไปไปสิบสี่คนตัวเปลี่ยน
เตรียมไปอ่ะตั้งแต่ไอ้ชนานันท์ยังเป็นเด็ก
เออ
อ่าใช่คือผมอยากให้คนแม่ง เข้าใจว่าเวลาเรามาเตะต่างประเทศอ่ะคือผมไปมาหลายที่นะทีนี้มันมันทุกครั้งอ่ะเวลาเราแพ้เนี่ย มันก็จะมีพวกแบบกองเชียร์เจ้าถิ่นที่แบบเกรียนๆคนดีเขามีแหละ แต่ครั้งนี้แม่งก็เลยแบบว่า คือก่อนมาเนี่ยผมผมมาที่นี่หกวันแล้ว แล้วโชคดีว่าเพื่อนเนี่ยมันเป็นกองเชียร์แบบ hardcore ไอไดนาโมทบิลิซีซึ่งเป็นกองเชียร์เจ้าถิ่น
อืม
พูดตรงนะมันก็พูดว่าคนจอร์เจียเขาไม่ได้รู้จักหรอกว่าบอลไทยแม่งเป็นยังไง คือแต่เขาจะตอนแรกเขาจะผิดหวังว่าเขาจะผิดหวังว่าไอ้สมาคมเขาอะ
ใช่
เมื่อต้นปีแล้วแม่งเพิ่งไปเชิญมองโกเลียมา แล้วก็ถล่มมองโกเลียหกหนึ่ง
อืม
ไอ้แฟนบอลนี้เนี่ยแม่งก็บอกว่าไอ้เหี้ยมึงเชิญทีมเหี้ยอะไรมาแบบ
อืม
เตะแม่งก็แบบดูแบบกากๆอะความความความหมายเขานะ
เข้าใจ
แล้วแล้วพอเป็นเป็นประเทศไทยอ่ะเขาก็ยิ่งไม่คือเขาไม่รู้จักเราไงแล้วเขามองว่าเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งเชิญทีมอะไรมาเล่นอีกแล้ว
เออก็เออเหมือนเวลาเราเชิญทีมที่ที่แรงกิ้งต่ำกว่าเราอ่ะเอาพูดตรงๆเออ
อันนี้ เออ จริงจริงจริงคือคือเราที่พูดเนี่ยผมไม่ได้บูลลี่ประเทศเรานะแต่คือความรู้สึกของเขาอะเขามองเราเป็นอย่างนั้นตอนแรกอะ
อ่า เออ
แล้วเขาก็ไอ้เหี้ยกองเชียร์เขาอะมันจะมีพวก hardcore เขาบางคนแม่งก็ไปประท้วงสมาคมนะ แบบไอ้ห่ามึงเชิญทีมอะไรมาว่าแทนที่แบบทำให้ประเทศเป็นพัฒนาฟุตบอลใช่ป่ะครั้งที่ประเทศตัวเองแม่งมีนักบอลเล่นอยู่
อืม อืม
เสียงผมสั่นๆเลยนะเพราะแม่งหนาว
อือ
ทั้งที่แม่งดูแม่งมีแบบนักเตะตัวเองเล่นอยู่ในลีกใหญ่ๆเยอะแยะศึกศึกเชิญทีมแบบทีมทีมไอ้ เชียมามึงไม่เอาจีนเอาเกาหลีญี่ปุ่นมาในความคิดเขาเป็นอย่างนั้นไง
เข้าใจ
นึกออกปะ
อืม
เออทีนี้ทีนี้ก่อนสามวันเนี่ยที่จะเตะ มันมีประเด็นอยู่เว้ยเจ
อืม
เพื่อนเนี่ยที่ที่เป็นผมมาจ้างเขาขับรถพาเที่ยวพาอะไรเงี้ย แม่ง เปิดไอ้เว็บไซต์ เป็น Facebook เป็นอะไรของของไอ้แฟนบอลจอร์เจียให้ดูบอกเนี่ย พวกแฟนบอลเนี่ยเขาไม่ด่าสมาคมจอร์เจียละอ้าวเออดีแล้วทำไมวะ ผมก็ถามมันบอกเขากำลังด่าประเทศคุณอ่ะ
โอ้โห
อ้าวทำไมอ่ะ คือเขาเขียนเลยแบบว่าไอ้เหี้ยประเทศเราแม่งไม่ได้ส่งตัวนักเตะที่ดีที่สุดมา
อืม
นึกออกป่ะเหมือนประมาณว่าเราไม่ไปให้เกียรติเขาอะ
ก็ใช่ไง
ทั้งที่เขาแม่งเรียกเรียกตัวดีๆมาหมดเลยไง
เออ
แต่เราแบบแล้วเขามาทำเขามาเขียนเป็นสกู๊ปเลยนะว่าไอ้คนนี้ยังอยู่แบบน้องน้องที่ยศกรเนี่ยบอกเนี่ยมาแบบอายุสิบแปดบางคนติดทีมชาติยังไม่เคยนึกออกป่ะ
เออ เข้าใจ
บางคนแบบเล่นลีกหนึ่งนัดไอ้เหี้ยเขารู้ detail ละเอียดหมดเลยนะ
อืม
แบบนี้เออเสียงสั่นไม่ได้ร้องไห้นะเสียงสั่น
เข้าใจเออมันก็นั่นแหละหนาวด้วยปวดใจด้วย
หนาว ทีนี้ มันก็เลยบอกกันว่าเออแต่นี้ปวดใจมากกว่าไอ้ว่าแบบว่าเขาก็แบบไอ้เหี้ยไม่ไม่เคารพเขาเลยอ่ะแบบกูเชิญมึงมามึงเอาทีมไหนมาเล่นอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม อืม
อันนี้วันนี้วันแข่งก็โอเคเราก็มาดูคิดว่าแพ้แหละแต่คงไม่คิดว่ามันจะออกมาแพ้เยอะขนาดนี้
โอ้โหแต่มันก็ไม่แปลกนะโดนขนาดเนี้ย
เจรู้ไหมว่า ตอนไอ้เหี้ยตอนโดนนำแปดศูนย์น่ะพี่นั่งคิดนะตอนนั้นไม่ไม่ได้เวอร์นะถามแฟนไม่ได้น้ำตาพี่แม่งแบบคอคอเลยกลัวอะไรวะไอ้เหี้ยกลัวแม่งจะมากกว่าเก้าศูนย์
ก็ก็นั่นแหละ
คือกูไม่กูไม่ได้อยากเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ทีมชาติไทยจะมาแพ้ที่สุดวันนี้
ใช่
เข้าใจไหมแบบกูมานั่งคิดว่าไอ้เหี้ยตอนนี้กู
ก็ดีจอร์เจียมันเผาเกมแล้วไง
กูมานั่งคิดว่าตอนนี้กูนั่งทำอะไรอยู่วะไอ้เหี้ยสิ่งที่กูคาดหวังมาตั้งแต่กุมภาว่าอยากเห็นไทยมาเตะยุโรปอยากเห็นทีมที่ดีที่สุดมาเล่นกับเขาให้มันสนุกให้คนยุโรปแม่งยอมรับให้คนยุโรปแบบรู้จักเรา
อืม
แต่กูมาตอนนี้กูมานั่งทำอะไรอยู่วะไอ้เหี้ยแปดศูนย์แล้วไอ้สัตว์อย่ามีลูกที่เก้านะอย่ามีลูกที่สิบนะกูทำไม่ได้
อืม อืม
นึกออกปะ
เออคือแพ้เรารู้ว่าไปแพ้อยู่แล้วใช่แต่ว่าไม่ต้องแพ้ขนาดนี้อ่า
เสร็จแล้ว เออเออทีนี้ไอ้เหี้ยแปดศูนย์เสร็จแล้วตอนนั้นมันนาทีแปดสิบแล้วเออเดินออกมาเยี่ยวห้องน้ำก็เจอมันก็มีแหละสังคมทุกที่มันมีคนดีคนเกรียนเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วมันก็เจอไอ้พวกเกรียนๆมาเลยแม่งก็สบถดูถูกใส่เงี้ยคือประมาณแบบแม่งด่าเลยบอกว่าไอ้เหี้ยประเทศมึงนอกจากแล้วมวยไทยมึงเตะเตะบอลเป็นเปล่าไอ้สัส
เออ เออแต่แต่อันนี้อันนี้เราเราเราคุยกันอ่ะเพื่อนๆที่ฟังอย่าอย่าไปดราม่านะเพราะว่า
เออ เออ
เราก็เก่งมวยไทยแต่ว่าถ้าฟุตบอลเราเล่นได้เท่านี้เราก็ต้องสมควรโดนเขาว่าแหละเอาเขาเกรียนอ่ะ
เอ้ย เอ้ย ผม
อืม
ผมผมคนคนฟังอยู่อย่าซีเรียสนะผมเวลาผมคุยผมสไตล์ผมเป็นแบบนี้
เออแลกเปลี่ยนกัน
ผมสามารถจะพูดแบบคำหยาบคำอะไรนะโอเคเพราะว่ามันไม่ได้ official อะไรนะ
อืม
ผมก็คุยแบบนี้แล้วกันเอ่อทีนี้ผมว่าไอ้เหี้ยก็แบบเออช่างแม่งคือเราไปทุกที่อ่ะมันก็มีมีหมดแหละเวลาจะไม่ว่าจะแพ้ชนะอะไรเงี้ยแต่เวลาแม่งโดนด่าแม่งเจ็บใจนะ
ก็เจ็บดิก็อารมณ์แบบอยากจะเถียงมันแต่สู้ไม่ได้เนอะวะจะเอาอะไรไปเถียงวะน่ะ
ก็เลยบอกว่าเออมึงด่ากูน่ะ เออ เออไอ้เหี้ยก็เลยบอกว่าเอ้ยมึงไม่เป็นไรมึงด่ากูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฝากไว้ให้สมาคมฟุตบอลกูแล้วกัน
เออ ใช่ผมว่ารบกวนนะเอาส่งมาให้ผมหน่อยไอ้พวกเอ่อแคปหน้าจอเว็บไซต์หนังสือพิมพ์หรืออะไรก็ตามที่อยู่ที่นู่นน่ะ
เออ
ส่งคอลัมน์มาให้ผมหน่อย
อ่าได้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 
เออเดี๋ยวผมจะได้เดี๋ยวผมจะได้แปลแล้วผมจะผมจะลงในอ่าในเพจหน่อย
เออได้
คือเขาจะได้มีมีใครต้องรับผิดชอบหรือหรือไม่ต้องรับผิดชอบหรอกมันผ่านไปแล้วแต่อาจจะต้องแบบกลับมาสำนึกแล้วมาหาวิธีการหน่อย
ได้ได้ได้ โอ้มันไม่ไม่มีหรอกผมว่า ผมว่าแม่งอันนี้มันรับผิดชอบไม่ได้หรอกมันเป็นผมว่ามัน
มัน
มันเกินกว่าคำว่ารับผิดชอบแล้วแหละ
เออมันแก้ไม่ทันแล้วอืม แต่สมเอ้ยแต่พี่พี่เอเข้าใจป่ะเราก็สมควรโดนเขาด่านะเว้ยเพราะอะไรป่ะ
คือ ครับ โอ้มันมันเป็น
เราก็ไม่ได้ให้เกียรติเขาที่เราส่งชุดที่ดีที่สุดไปไงถูกป่ะ
ใช่อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าไอ้เรื่องแพ้เนี่ยไอ้เหี้ยทุกคนแม่งเข้าใจอยู่แล้วเรามาเป็นรอง
เออ
คือจะแพ้มากแพ้น้อยนี่ทุกคนเข้าใจอยู่แล้ว
เขารู้แล้วเออ
แต่ไม่ได้ คำพูดผมนะผมไม่ได้โทษนักน้องนักบอลวันนี้นะ ทุกคนแม่งพยายามเต็มที่แล้ว
ใช่
คือทุกคนแม่งทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่าความไม่พร้อมเราอ่ะ มันมีปัจจัยหลายอย่างเจ
อืม
ผมมานี่เนี่ยผมรู้เลยเหี้ยกว่าจะ มาวันแรกกว่าจะปรับตัวได้แม่งก็เหนื่อยนะ
ใช
เดินทางสิบหกชั่วโมงเจ
่
เรามาถึงเมื่อวันซืนจำได้ไหม
อืม จำได้
มาถึงประมาณแบบเที่ยงบ่ายสองเนี่ยสี่โมงแม่งต้องไปซ้อมละห้าโมงไปซ้อมละ
โอ้โห
ซ้อมก็ซ้อมได้ไม่มากเพราะว่าแม่งเจ็ตแลกมาตั้งตั้งกี่ชั่วโมง
เรานั่งรถบัสไปสองชั่วโมงครึ่งเออ
อีกวันหนึ่งเมื่อวานก็เป็น ใช่ อีกวันหนึ่งมา official training แล้ววันนี้แข่ง ถ้าว่ามีเวลาจริงๆมาอยู่นี่สองวันนะ แต่แต่แต่ถ้าใครดูจอจริงจริงอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแค่อากาศหนาวแม่งมีลม แล้วประเทศแม่งอยู่บนเขา
อืม
มันมีปัจจัยเยอะ
อืม
ผมผมไม่รู้นะว่าการเตรียมทีมมันเป็นยังไงเพราะว่า เราเราเราจะบอกว่าเราเพิ่งรู้ไม่ได้เพราะว่าเรารู้มาตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้ว
ใช่
ใช่ไหม ถ้าเราคาดหวังการแข่งขันที่ดีในยุโรปอะ เราควร มีเวลาที่มากกว่านี้ โอเคแหละว่าฟีฟ่าเดย์
เออ
เราอาจจะ มีเวลาพักจากบอลลีกได้ ไม่กี่วันแต่ว่าการเดินทางที่มาถึงก่อน การเตรียมตัวฝึกซ้อมมากกว่านี้มันต้องมี แต่ถ้าเราคิดว่าเออมาแล้วไม่คาดหวังที่อะไรก็เราก็ได้เท่านี้แหละ
คือตอนเนี้ยอย่าว่าแต่ที่เราพูดนะ
จริงๆก็ก็ไม่ควรมา
ไม่คาดหวังอะไรไม่เท่าไหร่อีกหน่อยใครเขาจะเชิญมึงไปล่ะ
โอ้ไม่ผมเป็นผมผมก็ไม่เชิญ
ถูกไหม ใครก็ผมก็ไม่เชิญแล้วแล้วอย่างนี้หน่อยคุณจะไปยกระดับได้ไงอ่ะ
คือเมื่อก่อนนะที่ คือเมื่อก่อนที่เราชอบไปร้องอื่นอ่ะไอ้เหี้ยเอาทีมชาติปลอมมาเล่นกับกูเอาทีมบีมาเล่นกับกูอย่างเงี้ยแล้วเราไม่พอใจเนี่ยสุดท้ายแม่งเราก็ทำตัวเอง
อืม
แต่ผมไม่ได้บอกว่าเด็กที่มาวันนี้ไม่ดีนะ
เออ อ๋อไอผมว่าเรื่องนี้คนเข้าใจ
ยังไงน้องๆพวกนี้ หลายคนน่ะ
ใช่
หลายคนน่ะมันคืออนาคตของพวกเราหมดอย่างน้อยนะสิ่งที่ดีวันนี้มันมีอยู่เรื่องเดียวคือเด็กพวกนี้แม่งได้ประสบการณ์ของแท้เลย
ถูก
แต่เราเราเกินคำที่ว่าไอ้เหี้ยมาเล่นเพื่อประสบการณ์มันมันควรไม่มีคำนี้อีกแล้วไงเจ
อืม ถูก มันมันไม่ได้แล้วไงทีมระดับ top ร้อยอย่างจอร์เจียคุณจะบอกว่ามันเออเป็นเป็นเป็นหมูในยุโรปอะไรแต่ว่า มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่โอ้โหคุณจะบอกว่าคุณเก่งกว่าเขาแล้วสู้เขาได้อะส่งชุดนี้มา
ผมว่า ผมว่าจริงๆในช่วงหลังเขาก็ไม่เชิงหมูนะอย่าง
เออเขาดีขึ้นเขาดีขึ้น
อย่างเพย์ออฟ ล่าสุดเนี่ย อย่างเพย์ออฟล่าสุดเนี่ยเขาก็เกือบจะได้ไปอยู่แล้ว
ก็ใช่ไงยูโรรอบที่แล้วอ่ะ
เกือบจะได้ไปอยู่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ย
เออ
เออ ผมไม่รู้ว่าเราไปประเมินเขาขนาดไหนไงไปถึงสมาคมฟุตบอลหรือคนที่เกี่ยวข้องนะ ถึงเราถึงคิดได้แบบนี้ไง
อืม
คือถ้าเราประเมินเขาประเมินเขาว่าเป็นแบบเป็นแบบพวกหมู่เกาะฟาโลมอลต้าเนี่ย
เนี่ย
เราเราเอาชุดนี้ไปอาจจะเล่นได้ก็ได้นะนี่พูดตรงๆนะ
อืม
แต่เขาไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเขาเป็นเขาเป็นเขาไต่จากพวกที่เคยเป็นเกรดดีขึ้นมาเกือบเกือบเกือบจะแตะเกรดบีบวกแล้วไง
โอ้โหแล้วแล้วผมบอกเลยนะตอนเนี้ยความมั่นใจเนี่ยไอตัวนักเตะเนี่ยตัวหลักที่ไปเนี่ยมันมีอยู่บ้างมันแกว่งแน่
ครับ
หนึ่งสองคือโค้ชอย่างมาโน่โคตรแกว่งเลยเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวต้องเจอจีนเกมสำคัญเนี่ยแล้วถ้าเกิดเจอเอสโตเนียแล้วแล้วโดนเอสโตเนียซ้ำอีกเนี่ยนะ มันจะแกว่งมาถึงเจอจีนนะแล้วถ้าเกิดระเบิดลูกใหญ่มันมาลงที่จีนเนี่ยนะ ตอนเกมบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยมันจะอยู่กันไม่ได้นะ
อืมอืม
เออ
ก็ก็ยังดีอย่างแต่ว่าเกมที่จีนเราเล่นในบ้านเนี่ยผมก็คิดว่า ด้วยด้วยความที่ว่าเราเล่นกับจีนบ่อยเอาตรงไหมคือคือตัวตัว senior เราไม่ได้กลัวจีนหรอก
เราไม่กลัวแล้วเข้าใจ
หมายถึงตัวเตะเรานะ
อืม
เออ แต่แต่ แต่มันน่าผิดหวังตรงที่ว่าเราเสียดายโอกาสครั้งนี้ไปเยอะมันควรเป็นโอกาสที่แบบ เราควรควรทำอะไรได้ดีกว่านี้ทำอะไรได้มากกว่านี้
อืม เออปวดหัว เนี่ยแหละเราจะให้โทรระบายเพราะว่าข้อความอ่ะมันอารมณ์เดียวกันเลยแต่ว่ามันต้องเอาคนที่อยู่นู่นอ่ะอยากรู้ว่าเป็นไงแล้วนั้นอ่านั้นนันลิมเป็นไงนันลิมอยู่ไหนครับ
ครับ ครับ ก็นี่ก็รับแกมาจากสนามบินมาเอ้ยจากสนามเตะมากินข้าวด้วยกัน
ไหนอยู่ไหนนั้นนันลิมอยู่ไหนนันลิมอยู่ไหน
อยู่ข้างในอยู่ข้างในเขาเข้าไปแล้วพอดีมีร้านคนไทยที่เขาเป็นแฟนบอลเออแล้วที่นี่นะดีมากเจเพราะว่าก่อนมาเนี่ย คือเราไม่รู้วิธีว่ามันจะซื้อตั๋วยังไงเพราะแม่งเป็นภาษาจอร์เจียหมด
อืม
เพราะปรากฏว่าไปเข้ากลุ่มกลุ่มไลน์คนไทยที่อยู่ในจอร์เจีย เขามีเป็นสมาคมคนไทยในจอร์เจียนะ เขาก็ถามเลยมาจากไทยทั้งหมดกี่คนก็นับนับแล้วได้ประมาณสิบกว่าคน เขาบอกเขาว่าโอเคเขาบอกเขาซื้อให้ซื้อตั๋วให้จะจ่ายตังค์ไหมไม่ยอมบอกว่าเขาขอเป็นคนไทยที่ที่นี่ที่อยากดูแลคนไทยที่มา
อ่า
เออดีมากเลยโหว่าสุดยอดน่ารักมาก
อืม อ่า โอ้ยปวดใจ
ก็
ได้ขอบคุณมากครับครับอ่าโอเคโอเค
ได้ครับครับสวัสดีครับครับครับ
ครับครับครับ อ่ะรบกวนเวลาสักสิบมาสิบห้าทีนะครับของพี่เอก็ก็สนิทกันนะครับคุณเอเครซี่แมนในวงการฟุตบอลก็น่าจะพอรู้จักกันบ้างแล้วก็ในวงการเสื้อฟุตบอลก็ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับเดินทางไปที่จอร์เจียมีนลิมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวกับนลิม ก็ เอาเป็นว่า นี่แหละ สิ่งที่เราต้องรับกันให้ได้แล้วก็ต้องผ่านมันไปนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ผ่านโดยที่มันจะหายไปจากใจเราหรอกเราคงต้องมานั่งทบทวนกันนะครับว่าตอนนี้ เราจะเชียร์กันแบบจริงใจต่อไปไม่ได้ละ ถ้าสมาคมแล้วก็สโมสรบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ไม่ได้จริงใจที่จะพัฒนาแบบจริงจังจริงๆนะครับคือผลประโยชน์ส่วนสโมสรผมเข้าใจนะเพราะเขาสร้างสโมสรมาเพื่อเป็นเลิศในสโมสร แต่ว่าในมุมนึงเขาต้องหาจุดกึ่งกลางกับ ทางทีมชาติแล้วก็สมาคมด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าทางสมาคมของทีมชาติไม่ได้คิดจะแก้อะไรเลยอย่างเงี้ย มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ มันอยู่เท่านี้แหละ คุณก็จะนั่งเก้าอี้แล้วก็ให้มันปู้ยี่ปู้ยำจนถึงที่สุดอะนะครับ